สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่หัวข้อการบริหารจัดการหนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องหนี้ผ่านคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับหนี้ที่หลายๆคนสงสัยกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะสามคำถามยอดฮิตนะคะที่มีคนสอบถามเข้ามาค่ะ ไปเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะ เตรียมตัวยังไงก่อนเป็นหนี้ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับหนี้กันก่อนดีกว่าค่ะว่าการเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเสมอไปนะคะ เพราะว่าหนี้เนี่ยก็มีอยู่หลายประเภทด้วยกันค่ะ ไปเริ่มกันที่ประเภทแรกค่ะ ประเภทแรกนะคะหนี้ดีค่ะหนี้ดีคือหนี้ที่ช่วยสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้เพื่อการศึกษาหนี้เพื่อการประกอบอาชีพ หรือหนี้เพื่อที่อยู่อาศัยค่ะ หนี้ประเภทที่สองนะคะก็คือหนี้พึงระวังค่ะหนี้พึงระวังคือหนี้ที่ไม่สร้างรายได้ให้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ที่มาจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือว่าหนี้ดีที่มากเกินกำลังที่เราจะจ่ายไหว ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาหนี้ตามมาในอนาคตได้ค่ะ และหนี้ประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือหนี้อันตรายค่ะหนี้อันตรายคือหนี้ที่อาจทำให้เราเสียเงิน หรือเป็นหนี้จำนวนมากอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นหนี้ที่ควรหลีกเลี่ยงเด็ดขาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้จากการพนัน การเสี่ยงโชคนะคะ หรือหนี้ที่กู้ไปลงทุนอย่างผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นหนี้ประเภทไหนนะคะหนี้ก็มาพร้อมกับดอกเบี้ยเสมอนะคะ ซึ่งเราจะต้องรู้จักหนี้ของเราก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้วางแผนในการจ่ายหนี้ของเราไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตนั่นเองค่ะ รู้จักประเภทของหนี้กันไปแล้วเนาะ ต่อมาก็จะมาชวนทำความรู้จักกับอัตราดอกเบี้ยของเงินกู้กันค่ะ ว่าเวลาที่เราได้รับข้อมูลจากสถาบันการเงินนะคะ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีวิธีคิดอยู่สองอัตราด้วยกันนะคะ เริ่มจากแบบแรกค่ะ อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะคะ หรือ fixed rate นะคะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยแบบนี้นะคะ จะกำหนดเป็นตัวเลขคงที่ในช่วงเวลาที่เขากำหนดไว้ด้วยนะคะ เช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีตลอดอายุสัญญา หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี สาม ปีแรกค่ะ ส่วนอัตราดอกเบี้ยในแบบที่สองนะคะ คืออัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะคะ หรือ floating rate นะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามต้นทุนของสถาบันการเงินแต่ละที่นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีการประกาศให้ทราบทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยสถาบันการเงินนะคะ ก็จะประกาศอัตราดอกเบี้ยลอยตัวเหล่านี้นะคะ ด้วยตัว M ทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ หรือ เอ็ม อาร์ อาร์ ขึ้นอยู่กับว่าใช้กับลูกค้าประเภทไหนและใช้กับสินเชื่ออะไร แล้วก็จะมีบวกลบแนบท้ายด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของลูกค้าและประเภทของสินเชื่อค่ะ โดย เอ็ม อาร์ อาร์ นะคะ จะเป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวที่เราพบเจอบ่อยที่สุดค่ะ เพราะจะใช้กับลูกค้ารายย่อยและใช้กับสินเชื่อที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ เช่น สินเชื่อบ้านและสินเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ นอกจากอัตราดอกเบี้ยจะมีทั้งแบบคงที่และแบบลอยตัวแล้วนะคะ วิธีการคิดดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ ก็ยังแบ่งออกเป็นสองวิธีด้วยกันดังนี้เลยค่ะ วิธีที่หนึ่งค่ะ คือการคิดดอกเบี้ยแบบเงินต้นคงที่ตลอดอายุสัญญาหรือ flat rate ค่ะ โดยวิธีนี้นะคะ เจ้าหนี้เนี่ยจะคำนวณดอกเบี้ยจากเงินต้นทั้งหมดตลอดอายุสัญญาเลยว่าเราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ จากนั้นเขาก็จะนำดอกเบี้ยเนี่ยมาบวกกับเงินต้น แล้วหารด้วยจำนวนงวดทั้งหมด เพื่อให้ได้ค่างวดที่เราจ่ายในแต่ละเดือนค่ะ ซึ่งค่างวดนี้นะคะ ก็จะไปตัดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเท่าๆกันในทุกๆเดือนตามภาพนี้เลยค่ะ ซึ่งการคิดดอกเบี้ยประเภทนี้นะคะ ก็จะพบบ่อยในการเช่าซื้อรถนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ก็คือการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกหรือ effective rate ค่ะ โดยวิธีนี้ค่ะ เจ้าหนี้นะคะ จะคำนวณดอกเบี้ยใหม่ทุกงวดนะคะ ตามเงินต้นที่คงเหลือในแต่ละงวดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าปีแรกๆเนี่ยดอกเบี้ยก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเงินต้นที่เรากู้มาเนี่ยยังมียอดสูงอยู่ แต่พอผ่อนไปเรื่อยๆนะคะ เงินต้นก็จะลดลง ดอกเบี้ยก็จะลดลงตามไปด้วยค่ะ ค่างวดที่เราจ่ายก็จะไปตัดเงินต้นได้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งการคิดดอกเบี้ยแบบนี้นะคะ มักใช้กับสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบัตรเครดิตนะคะ สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หรือเกือบจะทุกประเภทของสินเชื่อที่นอกเหนือจากการเช่าซื้อรถเลยค่ะ และเนื่องจากวิธีการคิดนี้ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ แบงก์ชาติก็มีโปรแกรมนะคะ ที่จะช่วยทุกคนในการคำนวณค่างวดเบื้องต้นนะคะ ว่าถ้าสมมติเราตัดสินใจที่จะเป็นหนี้ก้อนนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องจ่ายค่างวดประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถสแกนแล้วก็ไปลองใช้ได้เลยค่ะ ได้รู้จักหนี้กันไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมาชวนทำความรู้จักกับตัวเอง มาลองประเมินตัวเองแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเป็นหนี้กันนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง เริ่มจากขั้นแรกค่ะ ประเมินตัวเองค่ะ ประเมินตัวเองนะคะ คือเราต้องจำให้ได้ว่าหนี้เนี่ยมีผลต่อความมั่งคั่งทางการเงินของเรานะคะ ถ้ายิ่งเรามีหนี้มากเท่าไหร่ ความมั่งคั่งทางการเงินของเราก็ยิ่งน้อยลงตามไปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ค่าผ่อนหนี้รวมต่อเดือนเนี่ยต้องไม่ควรเกินหนึ่งในสามของรายรับรวมต่อเดือนที่เราได้รับนะคะ เราจะได้มีเงินเหลือเพื่อไปใช้สำหรับเป้าหมายอื่นๆในชีวิตได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็มาทำความรู้จักกับสินเชื่อดีกว่าค่ะว่าสินเชื่อที่เราจะไปกู้นะคะ มีวัตถุประสงค์อย่างไรนะคะ มีวงเงินเท่าไหร่ คิดดอกเบี้ยยังไง มีหลักประกันหรือเปล่านะคะ ระยะเวลาการกู้ยาวหรือสั้นนะคะ แล้วก็เงื่อนไขอื่นๆตามที่เจ้าหนี้ระบุไว้นะคะ จะได้เป็นการเตรียมตัวเตรียมใจก่อนที่จะตัดสินใจก่อนหนี้นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เตรียมเอกสารนะคะ เมื่อศึกษาเงื่อนไขของสินเชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องจัดเตรียมเอกสารตามที่เจ้าหนี้ระบุไว้นะคะ ทั้งเอกสารแสดงตัวตน เอกสารแสดงรายรับต่างๆนะคะ เพื่อใช้ยืนยันว่าเรามีตัวตนจริง แล้วก็เรามีความสามารถในการชำระหนี้ครั้งนี้นั่นเองค่ะ และขั้นตอนที่สี่นะคะ ตรวจสอบผู้ให้บริการค่ะ ว่าผู้ให้บริการที่เราจะไปกู้เงินนะคะ เขาได้รับใบอนุญาตหรือมีหน่วยงานกำกับดูแลหรือเปล่านะคะ โดยทุกคนนะคะสามารถตรวจสอบผู้ให้บริการสินเชื่อนะคะ ที่ได้รับอนุญาตจากแบงก์ชาติ แล้วก็กระทรวงการคลังนะคะ ตาม คิว อาร์ Code ที่เราให้ไว้ได้เลยค่ะ จะได้เป็นข้อมูลว่าถ้าเรามีปัญหาเราสามารถขอความช่วยเหลือได้จากหน่วยงานไหน แถมยังช่วยป้องกันมิจฉาชีพที่มาหลอกเราให้กู้เงินแบบผิดกฎหมายด้วยค่ะ ได้รู้จักหนี้รู้จักตัวเองและได้เตรียมความพร้อมก่อนเป็นหนี้กันแล้วนะคะ มาสู่คำถามที่สองกันเลยค่ะ กับคำถามที่ว่าเมื่อเป็นหนี้แล้วต้องจัดการอย่างไรค่ะ ถ้าอยากจะจัดการหนี้ให้ได้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาเรียนรู้หลักในการบริหารจัดการหนี้กันก่อนนะคะ ซึ่งมีอยู่สามขั้นตอนหลักนะคะ คือขั้นตอนแรกค่ะ สำรวจภาระหนี้ที่มีอยู่เสมอนะคะ เพราะการสำรวจภาระหนี้อยู่เป็นประจำนะคะ จะทำให้เราเห็นภาพรวมของรายการหนี้ที่เรามีทั้งหมดนะคะ โดยอาจจะใช้ตารางสำรวจภาระหนี้ ซึ่งเราจะแนะนำในส่วนถัดไปนะคะ และอีกอย่างนะคะ ต้องไม่ลืมจดค่าผ่อนหนี้ลงในแผนใช้เงินช่องรายจ่ายจำเป็นนะคะ จะได้ไม่ลืมว่าตอนนี้เรามีค่าผ่อนหนี้ในแต่ละเดือนมากน้อยแค่ไหนค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ปรับแผนใช้เงินให้รายรับมากกว่ารายจ่ายนะคะ ถ้าสมมติเราทำแผนใช้เงินแล้วนะคะ แล้วพบว่ารายรับของเราน้อยกว่ารายจ่ายนะคะ เราก็ต้องมาทำการปรับแผนใช้เงินของเรานะคะ ให้กลับมาเป็นบวกให้ได้นะคะ ด้วยการลดรายจ่าย เพิ่มรายรับ หรือการขายทรัพย์สินที่มีเพื่อนำไปปลดหนี้นะคะ ก็จะช่วยให้รายจ่ายของเราลดลงได้ค่ะ และขั้นตอนที่สามนะคะ ถ้าลดรายจ่าย เพิ่มรายรับ ขายทรัพย์สินแล้วนะคะ แต่แผนใช้เงินของเราก็ยังติดลบอยู่ดี เพราะว่าเรามีปัญหาหนี้ที่ยังแก้ไขไม่ได้ เราอาจจะลองในขั้นตอนที่สามนี้นะคะ คือการมองหาตัวช่วยในการแก้ไขปัญหาหนี้ดูค่ะ ทั้งวิธีการขอปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้นะคะ หรือการหามาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ของทางการที่มีนะคะ เพื่อช่วยแก้ไขและทำให้รายรับของเรากลับมามากกว่ารายจ่ายให้ได้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะคือหน้าตาของตารางสำรวจภาระหนี้นะคะ ที่แบงก์ชาติได้จัดทำขึ้นเพื่อให้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ตาม คิว อาร์ Code นี้เลยค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ หลายคนที่เป็นหนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่เคย list ภาระหนี้ที่มีออกมาเลย ฉะนั้นนะคะ ถ้าจะเริ่มต้นนะคะ ก็ต้องเริ่มจาก หนึ่ง ค่ะ รวบรวมข้อมูลหนี้ของตัวเองทั้งหมดนะคะ โดยอาจจะดูจากสัญญาเงินกู้ ใบแจ้งหนี้นะคะ เพื่อดูยอดหนี้ ยอดผ่อนชำระ ดอกเบี้ยนะคะ หรือข้อมูลอื่นๆ เพื่อใช้กรอกข้อมูลในตารางนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการเรียงลำดับหนี้ค่ะ โดยเริ่มจากอย่างแรกนะคะ คือปรับวิธีคำนวณดอกเบี้ยให้เป็นอัตราเดียวกันทั้งหมดก่อน เช่นถ้าสมมติเรามีหนี้เช่าซื้อรถนะคะ ที่คิดดอกเบี้ยแบบเงินต้นคงที่ เราก็ต้องมาแปลงเป็นลดต้นลดดอกนะคะ ซึ่งสามารถดูได้จากสัญญาที่ให้ไว้ หรือใครที่มีหนี้นอกระบบนะคะ ที่คิดดอกเบี้ยเป็นรายวันนะคะ ก็อาจจะต้องมาปรับเป็นดอกเบี้ยแบบรายปีนะคะ เพื่อให้สามารถเปรียบเทียบกับหนี้ก้อนอื่นๆได้นั่นเองค่ะจากนั้นนะคะเราก็มาเรียงลำดับดอกเบี้ยนะคะ จากมากไปหาน้อยนะคะ เรียงลงมาเลยนะคะ แต่หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า แล้วทำไมเราต้องเรียงลำดับอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะ เพราะว่าการเรียงลำดับนี้นะคะ จะทำให้เรามีแนวทางเบื้องต้นว่าเราจะจัดการหนี้ก้อนไหนก่อนดี ซึ่งบางคนนะคะก็อาจจะเลือกจัดการกับหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะคะ หลายๆคนอาจจะเลือกจัดการกับหนี้ที่มีความสำคัญกับชีวิตของเราก่อนนะคะ เช่นหนี้บ้านนะคะ ที่ถ้าหากเราผิดนัดชำระหนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้บ้านของเราถูกยึดได้นะคะ ทีนี้เมื่อเรียงลำดับหนี้แล้วค่ะ ต่อมาก็อย่าลืมรวมยอดผ่อนหนี้ต่อเดือนนะคะ ตามตารางเพื่อนำไปใส่ในแผนใช้เงินได้ต่อไปค่ะ จากตารางสำรวจภาระหนี้เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะทำให้เรารู้ยอดผ่อนหนี้ในแต่ละเดือนแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องนำยอดหนี้นั้นนะคะ มาใส่ในแผนใช้เงินนะคะ ในช่องรายจ่ายจำเป็นของเราค่ะตามภาพเลยนะคะ และทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่า ตอนนี้รายรับของเรามากกว่าหรือเท่ากับรายจ่ายหรือเปล่า ถ้ารายรับของเรามากกว่าหรือเท่ากับรายจ่ายแล้วนะคะ ก็แสดงว่าเราสามารถจ่ายหนี้นั้นได้ตามปกติค่ะ แต่ถ้าไม่นะคะ รายรับของเรายังน้อยกว่ารายจ่ายอยู่นะคะ เราก็ต้องหาทางแก้หนี้นะคะ ด้วยการลดรายจ่าย เพิ่มรายรับ และขายทรัพย์สินตามที่ได้บอกไปค่ะ แล้วถ้ายังไม่พอนะคะ เราก็ต้องมองหาตัวช่วยในการแก้ไขหนี้ของเรานะคะ ทั้งการขอปรับโครงสร้างหนี้นะคะ แล้วก็หามาตรการช่วยเหลือจากทางการเพิ่มเติมต่อไปค่ะ เตรียมความพร้อมก่อนเป็นหนี้กันไปแล้ว รู้หลักในการบริหารจัดการหนี้แล้ว ก็มาสู่คำถามที่สามนี้เลยค่ะ กับคำถามที่ว่า แล้วทำยังไงถ้าไม่อยากมีปัญหาเรื่องหนี้ สำหรับใครที่ไม่อยากมีปัญหาเรื่องหนี้นะคะ วันนี้แบงก์ชาติมีเคล็ดไม่ลับที่จะช่วยให้หนี้ไม่มีปัญหามาฝากกันค่ะ เริ่มจาก กู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายไหว หลีกเลี่ยงการจ่ายขั้นต่ำ ควรจ่ายให้เต็มจำนวนและตรงเวลา เร่งโปะหรือปิดหนี้เมื่อมีโอกาส ไม่กู้วนมาจ่ายหนี้และหลีกเลี่ยงหนี้นอกระบบ และส่วนสุดท้ายนะคะ สำรวจภาระหนี้ที่มีอยู่เสมอและทำแผนใช้เงินอยู่เป็นประจำค่ะ ไปเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยนะคะ ทำไมเราต้องกู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายไหวนะคะ เพราะว่าถ้าตอนนี้เราเร่งสร้างหนี้ที่ไม่จำเป็นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วกู้ไปแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งจ่ายไม่ไหวขึ้นมานะคะ ในอนาคตมันจะยิ่งกู้ยากมากขึ้นเรื่อยๆ และส่งผลกับเราในหลายๆด้านที่จะมาแสดงให้เห็นในหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะย้ำให้เห็นชัดๆกันเลยว่าทำไมเราควรกู้เงินเท่าที่จำเป็นและจ่ายไหวนะคะ เพราะว่าถ้าเราจ่ายล่าช้านะคะ หรือผิดนัดชำระหนี้นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยคือทำให้เราเสียเงินเพิ่มนะคะ ทั้งเรื่องของดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้นะคะ ค่าปรับค่าติดตามทวงถามหนี้ที่เกิดขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ เสียประวัตินะคะ เพราะว่าถ้าเราค้างชำระหนี้นะคะ ตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด วันนะคะ จะถูกบันทึกประวัติการค้างชำระหนี้เนี่ยไว้ในเครดิตบูโร ซึ่งจะส่งผลถึงขั้นถัดไปนะคะ คือทำให้เราเสียโอกาสนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะคะ ว่าวงเงินกู้มีอยู่จำกัดนะคะ ครั้งต่อไปเราก็จะกู้ได้ยากขึ้น เพราะว่าเจ้าหนี้เนี่ยก็จะนำประวัติการผิดนัดชำระหนี้จากเครดิตบูโรเนี่ยมาประกอบการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อใหม่ ทีเนี้ยถ้าจะกู้อะไรที่จำเป็นน่ะจะยิ่งยากมากขึ้นเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เสียทรัพย์สินค่ะ ท้ายที่สุดถ้าเราผิดนัดชำระหนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงขั้นส่งฟ้องศาลนะคะ และถูกบังคับคดียึดทรัพย์สินเพื่อนำไปขายทอดตลาดมาชำระหนี้นะคะ โอกาสที่เราจะเสียทรัพย์สินก็จะมีมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นนะคะ ก่อนกู้หนี้นะคะ ก็ต้องกู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายไหวค่ะ เพราะถ้าจ่ายไม่ไหวจนถึงขั้นจ่ายล่าช้าหรือผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมีปัญหาตามมาอย่างแน่นอนค่ะ และเคล็ดลับต่อมาค่ะ หลีกเลี่ยงการจ่ายหนี้ขั้นต่ำ ควรจ่ายให้เต็มจำนวนและตรงเวลาค่ะ อย่างที่เรารู้กันเมื่อกี้นะคะ ว่าถ้าเราจ่ายหนี้ไม่ตรงเวลาแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรกับเราบ้างนะคะ ทีนี้ทำไมเราต้องหลีกเลี่ยงการจ่ายขั้นต่ำค่ะ เพราะว่าถ้าเราจ่ายหนี้ขั้นต่ำนะคะ จะทำให้หนี้ที่เราต้องจ่ายในระยะสั้นๆนะคะ ยืดเวลาออกไปอีกนานแสนนานค่ะ ซึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเรามีหนี้บัตรเครดิต ห้าหมื่น บาท ตอนนี้ถูกคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเราจ่ายครั้งเดียวนะคะ แบบเต็มจำนวนและตรงเวลา หนี้ของเราก็จะหมดลงไปเลยทันที แต่เมื่อมาดูทางขวามือนะคะ ที่เราจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จะเห็นว่าจากหนี้ ห้าหมื่น บาทของเรานะคะ จะต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ รวมยอดทั้งหมดเนี่ย หกหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ และจากที่จะต้องจ่ายครั้งเดียวจบ เวลาก็จะถูกขยายออกไปถึง หกสิบหก เดือน หรือ ห้า ปี หก เดือนเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ จะต้องหลีกเลี่ยงการจ่ายขั้นต่ำนะคะ ควรจ่ายให้เต็มจำนวนและตรงเวลา จะได้ไม่มีปัญหาหนี้มาจุกจิกกวนใจในระยะยาวค่ะ และเคล็ดลับต่อมานะคะ เร่งโปะหรือปิดหนี้เมื่อมีโอกาสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมเงินก้อนเล็กเพื่อโปะหนี้ หรือสะสมเงินก้อนใหญ่เพื่อปิดหนี้นะคะ ก็จะช่วยเราในการลดปัญหา ลดระยะเวลาในการจ่ายหนี้ และช่วยประหยัดดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายได้ด้วยค่ะ ส่วนจะมีวิธีการยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ทีนี้หลายคนคงเคยสงสัยกันใช่ไหมคะว่า แล้วถ้าเรามีเงินก้อนเราจะเลือกโปะหรือปิดหนี้ก้อนไหนก่อนดีนะคะ ก็มีคำแนะนำดังนี้ค่ะ โดยเริ่มจากอย่างแรกค่ะ คือหนี้ที่มีปัญหามากที่สุดนะคะ เช่นหนี้ที่ค้างจ่ายตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด วัน หรือหนี้ที่อยู่ระหว่างการถูกฟ้องนะคะ เพื่อจบปัญหาหนี้ของเราให้เร็วที่สุดค่ะ ต่อมานะคะ เลือกหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้นอกระบบ หนี้สินเชื่อส่วนบุคคล หรือหนี้บัตรเครดิตนะคะ เพื่อจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายไปแต่ละงวดได้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือหนี้ที่คิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกค่ะ เช่นหนี้บ้าน หนี้สินเชื่อส่วนบุคคล หนี้บัตรเครดิตนะคะ เพราะว่าถ้าโปะไปแล้วเนี่ยเงินต้นลดลง ดอกเบี้ยก็จะลดลงตามไปด้วยค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก่อนโปะหรือปิดหนี้นะคะ อย่าลืมตรวจสอบเงื่อนไขในสัญญานะคะ ว่ามีค่าปรับจากการปิดหนี้หรือการไถ่ถอนสินเชื่อก่อนครบกำหนดหรือเปล่านะคะ จะได้รู้ว่าถ้าเราจะโปะหรือปิดหนี้เนี่ยจะคุ้มค่าที่เราจะเสียเงินก้อนนี้ไปหรือไม่นะคะ และถ้าเราโปะหนี้ในแต่ละงวดเพิ่มอีกนิด จะทำให้ดอกเบี้ยลดและหมดหนี้เร็วขึ้นได้อย่างไร ไปดูตัวอย่างนี้กันเลยค่ะ สมมุตินะคะว่าถ้าเรากู้ซื้อบ้านในราคา สอง ล้านบาท ต้องผ่อน ยี่สิบห้า ปีนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็เราผ่อนต่อเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ถ้าดูจากทางกราฟซ้ายมือนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเราจ่ายตามปกตินะคะ เราจะต้องจ่ายหนี้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ปี แล้วก็เสียดอกเบี้ยเกือบ หนึ่งล้านเก้าแสน บาทเลยทีเดียวนะคะแต่ทีนี้มาเปรียบเทียบกับทางขวามือค่ะ ที่เราผ่อนเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดนะคะ หรือเพียงแค่ ห หนึ่งพันสามร้อย บาทในแต่ละเดือนนะคะ ก็จะทำให้เราหมดหนี้บ้านได้เร็วกว่ากำหนดถึง ห้า ปี แถมดอกเบี้ยก็ลดลงกว่า สี่แสน บาทเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าการที่เราสะสมเงินทีละนิดเพื่อโปะค่างวดผ่อนบ้านเพิ่ม จะช่วยให้หนี้ที่เราต้องจ่ายนานๆ สั้นลงได้ด้วยค่ะ เคล็ดลับต่อมาค่ะ ไม่กู้วนมาจ่ายหนี้และหลีกเลี่ยงหนี้นอกระบบนะคะ เพราะว่าถ้าเราเป็นหนี้แล้วเริ่มจ่ายไม่ไหวนะคะ ให้เริ่มจากการวางแผนปลดหนี้ค่ะ หรือหาทางเจรจากับเจ้าหนี้นะคะ แทนการกู้หนี้ใหม่มาจ่ายหนี้เก่านะคะ ไม่งั้นปัญหาหนี้เนี่ยก็จะพัวพันอยู่กับเราไม่จบไม่สิ้นเลยค่ะ และเคล็ดลับสุดท้ายนะคะ คือการสำรวจภาระหนี้ที่มีอยู่เสมอนะคะ และทำแผนใช้เงินอยู่เป็นประจำนะคะ เพื่อช่วยหาแนวทางในการจัดการหนี้นะคะ ควบคู่ไปกับการปรับแผนใช้เงินไม่ให้ติดลบค่ะ แต่ถ้าแผนใช้เงินติดลบนะคะ ก็ลดรายจ่าย เพิ่มรายรับ ขายทรัพย์สิน หรือหาทางปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้แผนใช้เงินของเราเป็นบวกอยู่เสมอ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ต้องใช้จ่ายตามแผนที่วางไว้อย่างเคร่งครัดค่ะ รับรองว่าถ้าทำได้ตามเคล็ดลับเหล่านี้นะคะ หนี้ของทุกคนจะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาการบริหารจัดการหนี้ค่ะ ก็ขอทิ้งท้ายกันด้วยสรุปสาระสำคัญนะคะ ที่ให้ทุกคนสามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ เริ่มจาก เตรียมตัวก่อนเป็นหนี้ค่ะ หนึ่ง คือเราต้องรู้จักกับหนี้ก่อนว่าหนี้ที่เราจะไปกู้เนี่ยมีวัตถุประสงค์อย่างไร มีอัตราดอกเบี้ยและวิธีคิดดอกเบี้ยอย่างไรนะคะ มีวงเงินกู้ หลักประกัน ระยะเวลาการกู้ และเงื่อนไขอื่นๆ ยังไงบ้างนะคะ ต่อมาค่ะ สอง ก็คือมาทำความรู้จักกับตัวเองก่อนนะคะ ประเมินตัวเองว่าตอนนี้ค่าผ่อนหนี้ต่อเดือนของเราเนี่ยเกินหนึ่งในสามของรายรับรวมหรือยังนะคะ หรือว่าตอนนี้ถ้าเราจะกู้หนี้ใหม่เนี่ยเรามีความสามารถในการชำระหนี้ก้อนนี้หรือเปล่านะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาหนี้ตามมาในภายหลังค่ะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนในการบริหารจัดการหนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง สำรวจภาระหนี้ที่มีอยู่เสมอนะคะ แล้วต้องไม่ลืมนะคะ จดค่าผ่อนหนี้ลงในแผนใช้เงินช่องรายจ่ายจำเป็น จะได้จำได้ว่าตอนนี้เรามีหนี้อะไรที่ต้องจ่ายบ้างค่ะ สอง ค่ะ ปรับแผนใช้เงินให้รายรับมากกว่ารายจ่าย แต่ถ้ารายรับของเรายังน้อยกว่ารายจ่ายอยู่นะคะ ก็ลองลดรายจ่าย เพิ่มรายรับ ขายทรัพย์สินนะคะ จะได้มีรายรับที่เพียงพอกับรายจ่ายค่ะ สาม ค่ะ มองหาตัวช่วยในการแก้ไขหนี้นะคะ เช่นการขอเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้นะคะ หรือการหามาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ของทางการ ซึ่งเราจะมีคลิปเพิ่มเติมเรื่องทำยังไงดีเมื่อหนี้เริ่มมีปัญหา ก็สามารถไปติดตามกันต่อได้เลยนะคะ และท้ายที่สุดค่ะ เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้หนี้ไม่มีปัญหานะคะ กู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายไหว หลีกเลี่ยงการจ่ายขั้นต่ำ ควรจ่ายให้เต็มจำนวนและตรงเวลา เร่งโปะหรือปิดหนี้เมื่อมีโอกาส ไม่กู้หนี้เก่ามาจ่ายหนี้ใหม่ และหลีกเลี่ยงหนี้นอกระบบ และสุดท้ายนะคะ สำรวจภาระหนี้และทำแผนใช้เงินอยู่เป็นประจำค่ะ จะได้รู้สถานะการเงินของตัวเองนะคะ รับรองว่าถ้าทำได้ครบถ้วนตามนี้นะคะ สุขภาพการเงินดี ไร้ปัญหาหนี้แน่นอนค่ะ และสุดท้ายก่อนจากกันไปนะคะ ขอฝากแหล่งข้อมูลความรู้ทางการเงินของศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินแบงก์ชาติ ตามลิงก์และ คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดความรู้ทางการเงินที่สำคัญ และมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ